เนี่ย
จุดที่จะสร้างเขื่อนเนี่ยตรงไหนไปชี้ให้ผมดู
เดี๋ยวชี้กับผมขออนุญาต
พอสมควรก็สามารถ เสริมในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคได้นะครับ ทั้ง3อำเภอนะครับตั้งแต่อำเภอเมืองตะพานหินบางมูลนากเนี่ย เรายังสามารถอุปโภคบริโภคได้นะครับน้ำประปายังไม่ขาด ในช่วงปี
7เนี่ยจะเป็นของขอไก่
DR ย่อจากอะไร
DR8
DR
เป็นคลองชลประทานนะครับเป็นคลองปูน ตะวันออกยังมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งว่าเรายังมีสถานีสูบน้ำ นะครับ ตำบลหนองประกอบมี4สถานีถ้าฝนไม่ตกต้องรอบ 2นะครับ
ตาย ตายแล้วตายอีก
ครับเมื่อรอบ2ไม่ได้ก็จะเป็นรอบ3นะครับก็เคยขอความหวังว่า
สถานการณ์น้ำต้นทุนจากปีนี้หรืออีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับของลุ่มน้ำน่านเนี่ย ยังไงก็จะเหมือนปีนี้หรือเปล่านะครับ ก็คือเราทำอาคารเนี่ยเราทำได้อยู่แล้วครับประตูน้ำนะครับเพื่อเก็บน้ำแต่ประเด็นปัญหาหลักคือ
ไม่มีน้ำ
การบริหารจัดการน้ำครับ ตรงนี้นะครับที่จะ มองในระยะยาวเนี่ยจะเป็นประเด็นปัญหาค่อนข้างมาก
มาตามคำเรียกร้องคำขอจากท่านสสสุรชาติศรีบุษกร ท่านอยากให้ทำประตูกั้นน้ำน่านนะครับบริเวณตรงนู้นนะครับพื้นที่ที่จะรับน้ำเก็บน้ำไว้ก็คือที่ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะยกระดับน้ำในลำน้ำน่านส่งเข้าคลองต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านสสสุรชาติต่อสู้แล้วก็ต้องการที่จะให้เกิดขึ้นนะครับ แต่มันไม่สามารถที่จะทำได้เร็วอย่างที่ท่านคิดนะเนื่องจากเป็นลำน้ำสายหลักสิ่งที่ต้องทำก็คือการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งขณะนี้ท่านรองอธิบดีกรมชลประทานท่านก็ได้มาด้วยแล้วท่านก็ได้สั่งการแล้วให้เริ่มที่จะ ศึกษา เบื้องต้นเสร็จแล้วก็เป็นปี 64 ไม่ทันก็ต้องเป็นปี 65 ของงบประมาณในการทำ ผลกระทบสิ่งแวดล้อมศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA นะครับในปี 65 ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ปีพูดง่ายว่า 3 ปีนับจากนี้ไปนะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้ทำประตูน้ำ ก็แปลว่าอะไรล่ะอีก 3 ปีนะครับถึงจะเริ่มที่จะตั้งงบประมาณที่จะสร้างประตูน้ำนี้นะ 6-7 เมตร 10 เมตรเนี่ยก็จะ ใช้ระดับถนนนี่เป็นเกณฑ์แหละนะครับก็ถนนนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นวังน้ำนะครับที่จะเก็บน้ำตามความประสงค์ของพี่น้อง
บริเวณนี้นะครับ คือพื้นที่ที่ชาว อำเภอบางมูนาคตำบลบางไผ่นะครับ อยากจะให้สร้างประตูน้ำนะครับ
และพื้นที่ใกล้เคียงครับ กับผมนายณัฐวุฒิเภสัชวชิกิจครับ เป็นหาดสะพานจันทร์นะครับจนกตรวังสตอนนี้เราสามารถก่อสร้างในส่วนที่เป็นพื้นของประตูระบายน้ำนะครับแล้วก็
ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อกักน้ำไม่ใช้เพราะเห็นใจฮะมาเนี่ยแม่น้ำยมไม่มีน้ำเลยแล้วท่านจะกินน้ำกันยังไงนะครับท่านจะกินน้ำกันยังไงก็เนี่ยเข้าใจนะก็ฝากให้พี่น้องประชาชน
เรามีสี่ประตูนะครับ แล้วก็เราต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับ ท่านจะเห็นว่าเมื่อก่อนมันเป็นฝายยางอยู่บาง
น้ำท่าอยู่ประมาณ 4,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะ